นกอ่างไฟเตอร์
แบมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนกอ่างไฟเตอร์แล้วเราจะมาทำการระเบิด deck คาตานะโวสายอามาเทระสึหรือว่าสายอาม่าที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับผมหรือว่าสายเทพไฟฟ้านั่นแหละ ซึ่ง decklist เนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับผมนะขอไปที่ช้าไปหลายวันเลยนะครับผมในที่สุด ผมก็ได้ลงคลิปนี้สักทีโอ้ยหลังจากที่ หาของหา deck นี้มานานครับในที่สุดผมก็ได้จัด deck นี้สักทีครับโอเคป่ะไปดูกันเลย เราจะมาเริ่มจาก buddy ของเราก่อนครับผม ซึ่ง buddy ของเราก็คือเทพไฟฟ้าแห่งแสงอามาเทระสึนี่เป็น buddy ของเรานั่นเองครับผมเป็น monster size 3ครับ power 0ครับผม defense 8,000มี2 critical มีของครับจ่าย2 gauge counter act ครับเพื่อจะความสามารถในอย่างจาก2อย่างนี้ครับความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นครับนะครับผมอย่างแรกคือชาร์จ1 gauge ครับผมแล้วก็จบ turn การนี้ครับ power บวก8,000แล้วก็รับ double attack นั่นเองครับส่วนที่2ครับผม heal 2เลือดครับจั่ว1ใบและจะจบ turn นี้ครับการ์ดใบนี้ได้รับ defense ครับเพิ่มขึ้น6,000นั่นเองครับผม เป็นความสามารถที่เก่งและเรียบง่ายมากๆเลยครับผมโอ้อันแรกผมลืมบอกมันมี double หรือเปล่าโอเคอันแรกคือมันจะได้ชาร์จ1 gauge บวก power 6,000แล้วก็รับ double นะครับบอกย้ำอีกรอบเผื่อผมยังไม่ได้บอกนะ ไปต่อไปจะเป็น buddy ของเรากันแล้วนะครับผมซึ่ง buddy ของเราคือเทพไฟฟ้าแห่งแสงอามาเทระสึนี่ใส่ไปเลย3ใบครับผมเป็น buddy ของเราเองครับจริงๆจะใส่4ก็ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าแค่3ใบนี้ก็น่าจะเพียงพอมันน่าจะตันสำหรับผมแล้วนะฮะ monster ใบต่อไปคือวงแหวนไตรสุริยะอามาเทระสึระบำดอกฟูจิใส่ไปเลย3ใบครับผมมี call cost ครับจ่าย3 gauge counter act ครับแล้วก็ attack phase ของทั้งสองฝ่ายจั่วการ์ด2ใบครับแล้วก็เลือกใช้ความสามารถในอย่างจากด้านล่างนี้ครับ turn ละครั้งนะอย่างแรกคือชาร์จ1 gauge ครับแล้วก็จะจบ turn นี้ เทพไฟฟ้ารูปแบบสามเรา power บวก8,000ครับแล้วก็อย่างที่2ครับ heal 2เลือดครับเพื่อจะจบ turn นี้เทพไฟฟ้ารูปแบบ3 defense เพิ่มขึ้น 8,000 นั่นเองครับผมไตรสุริยะอามาเทสึของเราเนี่ยมี penetrate แล้วก็ triple attack นั่นเองครับเอ้ยมี penetrate แล้วก็ double attack นั่นเองครับโห triple นี่ก็โกงไปนะมี double ครับผมตีได้2รอบนั่นเองครับ
monster ใบต่อไปคือ มหาเทพธิดาไฟฟ้าแห่งเสรีอิซานามิ นี่ใส่ไปเลย
2ใบครับผมจริงถ้ามี 3 ก็ใส่ 3 ได้เหมือนกันนะผมไม่ว่าอะไรเพราะมันเป็นตัวที่ใช้งานง่ายมากเลยครับตัวนี้ครับมี call cost ครับผมจ่ายกี่ gauge เอ่ยจ่าย3 gauge ใช่หรือเปล่าผมดูไม่ชัดจ่าย3 gauge ครับผมมี counter act ครับอย่างไว้ใจข้าได้เลยเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนี้ครับสามารถใช้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับไว้ใจข้าเลยเนี่ยใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับถ้ามีตัวก็กดไม่ได้นะโอเคเพราะมันมีชื่อเฉพาะเนาะอย่างแรกครับคือใน turn ของเราครับเราสามารถทำการทิ้งเทพไฟฟ้าครับไซส์3ที่ชื่อแตกต่างกัน5ใบได้นะครับผมถ้าทิ้งเมื่อจบ turn นี้ครับเราได้รับ turn เพิ่มไป1 turn นั่นเองครับแต่ว่าด้วยกฎใหม่ที่มันบังคับ extra turn turn แรกไม่ได้แล้วก็ใช้มัน turn หลังก็ได้เนาะถือว่าโดน nerf นะครับผมการวน turn ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมความสามารถที่2ครับ call เทพไฟฟ้าครับไซส์3จะ drop ตัวเรา1ใบครับโดยที่ไม่ต้องจ่าย call cost นั่นเองครับและการไปนั้นจะกลายเป็นไซส์0จนกว่าจะออกจากสนามนั่นเองครับมหาเทพไฟฟ้าแห่งเสรีอิซานามิมี triple attack นั่นเองครับผม
monster ใบต่อไปคือ เทพสวรรค์แห่งหัวใจที่เปี่ยมรักอามาเทระสึนี่ใส่ไปเลย1ใบก็พอครับผม
มี call cost จ่าย3 gauge ครับ counter act จ่ายพระชื่อด้วยครับหากทำจั่วการ์ด1ใบครับและเลือกใช้ความสามารถเดียวจาก2อย่างนี้ครับสามารถใช้ได้ turn ละครั้งนะครับแต่ว่าไม่ติดชื่อเนาะอย่างแรกครับคือจะจบ turn นี้การเป็นได้รับ power บวก6,000และ triple attack ส่วนที่2ครับผมจะจบ turn นี้การไปได้รับ defense เพิ่มขึ้น 6,000 และได้รับ counter attack นั่นเองครับผมเอาไว้ตีสวนดาบโป้งๆหรือไว้จั่วบนสนามก็ได้นะครับผม monster size 3ใบต่อไปคือเทพไฟฟ้าจอมอาละวาดซูซาโนะใส่ไปเลย 1 ใบเหมือนกันครับผมมี call cost จ่าย2 gauge ครับมี act ครับผมไม่ใช่เคาน์เตอร์นะมี act เฉยๆนะครับจ่ายพลังชีวิต1หน่วยครับหากจ่ายครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจาก2อย่างนี้ครับความสามารถนี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งเช่นกันครับอย่างแรกครับคือจะจบ turn นี้การไปได้รับ triple attack และ penetrate ครับส่วนอย่างที่ 2 คือทำลายเวทมนต์และก็ไอเทมทุกใบในสนามคู่แข่งนั่นเองครับโหเรียกว่าทีลองจ้ากันแบบบูมถ้าไม่มีใบกันไอเทมทำลายนะบูมเลยทีเดียวเชียวครับผม
monster size 3ใบต่อไปคือเทพไฟฟ้าแห่งวารีมิสึฮาโนเมะครับผม
ใส่ไป1ใบเหมือนกันนะเดี๋ยวโฟกัสกล้องหน่อยโอเคใส่ไป1ใบครับผมมี call cost จ่าย2 gauge counter attack ครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจาก2อย่างนี้ความสามารถนี้สามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับอย่างแรกคือ rest monster บนสนามคู่แข่ง1ใบครับและเราได้ฮิว2เลือดส่วนที่2ก็คือนำ monster บนสนามคู่แข่ง1ใบกลับขึ้นมือครับหากนำกลับขึ้นมือจะได้ยิง1เลือดนั่นเองครับผม
และ monster size 3ใบสุดท้ายของกองการ์ดเราก็คือเทพไฟฟ้าผู้งดงามอามาโนะวาคาฮิโกะ
นี่1ใบเหมือนเดิมครับผมเป็น call cost จ่าย2 gauge ถ้ามีเทพไฟฟ้าอยู่ใน soul การ์ดใบนี้ครับการ์ดใบนี้จะไม่ถูกออกจากสนามด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งแล้วก็มี counter act ครับเลือกใช้ความสามารถเอ้ยไม่ใช่ฮะเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบครับผมเราสามารถจ่าย1 gauge ครับหากจ่ายจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ใน turn นี้การไปนำ power defense -3,000 ครับผมแล้วก็-1 critical ความสามารถนี้สามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผม
ต่อไปจะเป็น monster size 2กันแล้วนะครับผมซึ่งผมจะใส่อสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โกเรียวนี่
ใส่ไปเลย2ใบครับผมมีอสูรไฟฟ้าโกเรียวเนี่ยเราสามารถ call ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเมื่อการที่เข้าสนามครับผมเปิด top deck 3ใบนำการ์ด1ใบขึ้นมือครับส่วนที่เหลือทิ้งนะครับผมลง drop zone ครับผมง่ายดีเนาะทุกคน
และ monster สุดท้ายของกองการ์ดเราคือทูตอสูรไฟฟ้าโอโทระ
นี่ใส่ไปเลยครับ4ใบเมื่อการที่เข้าสนามครับถ้าเรามีเทพไฟฟ้าไปอยู่ในสนามชาร์จจั่วครับผมเป็นที่ง่ายและเก่งมากๆเลยครับสำหรับเป็นเหมือนกาแมวของคาตานะโวครับผมเข้าสนามชาร์จจั่วครับง่ายมากเลยครับ
ต่อไปจะเป็นไอเทมกันแล้วนะครับซึ่งผมก็จะใส่กระดิ่งคากุระแห่งการบูชารีบัดดี้
ซึ่งอันนี้ผมขอใช้การ์ดแทนสมมุติเป็นรีบัดดี้เหมือนกันเนาะก็คือจะมีแค่นี้แหละมันคือรีบัดดี้เหมือนกันว่าผมหาไม่ได้จริงครับตอนนี้ผมเลยมีแค่ใบเดียวเนาะก็คือถือว่ามันเป็น2ใบไปเลยแล้วกันนะครับการ์ดคว่ำถือว่ารู้ๆกันนะโอเค การ์ดใบนี้ครับบนสนามแล้วก็ ไอเทมครับที่เป็นการที่อยู่ใน soul จะไม่สามารถถูกทำลายได้นั่นเองครับหากการนี้ครับอยู่ใน soul ของไอเทมเราการที่ การนี้เขาจะไม่ถูกถอด และไอเทมของเราเขาจะไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนั่นเองครับก็คือยังสามารถเตะกลับเข้าใต้กองหรือว่ายังสามารถลากลง drop ได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เมื่อจบ turn ของเราครับเมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่าย 3R สวมใส่การ์ดนี้ครับจาก soul ของไอเทมเราครับแล้วก็นำการ์ดที่สวมใส่ก่อนหน้านี้กลับขึ้นมือนั่นเองนะครับก็คือตอนแรกเนี่ย deck นี้มันจะมีความสามารถอย่างร่างก็คือเหมือนทรงร่างคือแปะ monster size 3อะไรทับปุ้งเข้าไปอย่างนี้ แล้วตอนจบ turn เนี่ยมันจะเอาไอเทมของตัวเองแปะทับ ตัวที่เราสวมใส่อยู่และเอาตัวที่เราสวมใส่เมื่อกี้กลับขึ้นมือได้นั่นเองนะครับผมเป็นอย่างนี้เนาะหลักการโอเค แล้วความสามารถสุดท้ายครับ counter act ครับผม ability name for turn ครับผมหรือว่าชื่อเฉพาะ turn ละครั้งนะครับโอ้จะเลย โอเคโหเมื่อกี้จะเลยมีความสามารถอย่างกระดิ่งคางูระแห่งการบูชาครับหากเราสวมใส่การนี้อยู่ครับ นำเทพไฟฟ้าครับไซส์3จำนวน1ใบจากมือเราครับวางทับการ์ดใบนี้โดยที่การ์ดใบนั้นครับจะถือว่าเป็นไอเทมจนกว่าจะออกจากสนามนั่นเองครับผมต่อไปจะเป็นเวทมนต์กันแล้วครับซึ่งผมก็จะใส่คากุระเจ้าหญิงบุปผาเริงระบำใส่4ใบครับใบนี้ต้อง4เท่านั้นนะครับผมสามารถได้การนี้ได้ครับในระหว่าง turn ของคู่แข่งนั่นเองครับเคาน์เตอร์ครับเลือกใช้ความสามารถอีกอย่างจากข้างล่างครับผมอย่างแรกครับสวมใส่ไอเทมเทพไฟฟ้าจากกองการ์ดเราหรือว่า drop zone เราครับไม่เกิน1ใบ จากนั้นถ้าหาจากกองการ์ดครับให้สับกองนั่นเองครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายครับอย่างที่2นะใน turn นี้ความเสียหายขั้นต่อไปที่เราจะได้รับลดลงเป็น0นั่นเองครับก็คือมันไม่ต้องขอมีอะไรในสนามแล้วก็สามารถไล่เปิดปู้ใน turn คู่แข่งได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นการกัน FTK ได้หรือว่าเป็นการที่แบบว่าเอามาหาไอเทมแปะแล้วก็เราก็สามารถแปะไซส์3ต่อได้ด้วย skill counter ของไอ้กระดิ่งนั่นเองนะครับผมเวทมนต์ใบต่อไปคือมารยานไม่พลาดนะครับผมใส่ไป3ใบนะตอนแรกมีคนดูว่าใส่4ไปเลยพี่แต่ผมว่าใส่3พอแล้วไอ้ถ้าผมเคยถ้าใส่4มันได้นะแต่แบบผมเก็บไม่พอไงตอนเล่นไม่งั้นผมใส่4ไปแล้วครับร่างกายได้ครับเมื่อแข่งร่ายเวทมนต์ครับแล้วก็เรามี soul อยู่ในไอเทมเทพไฟฟ้าบนสนามเรานั่นเองครับ cast cost ครับจ่าย2 gauge counter ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งร่ายครับแล้วก็ใน turn นี้คู่แข่งจะไม่สามารถร่ายเวทมนต์ที่มีชื่อเดียวกับการ์ดใบนั้นได้นั่นเองครับสมมติว่าผมใช้ยิงการ์ดทิ้งมือจั่ว2เนี่ยแต่แล้วผมโดนใบเนี้ยตัดเวทโป้งถ้าผมมียิงการ์ดหนึ่งใบในมือผมจะไม่สามารถร่ายได้แล้วนะครับผมเพราะถือว่า มันไม่ให้ร่ายการ์ดที่เราร่ายไปแล้วนั่นเองนะครับ
เวทมนต์ใบต่อไปคือพิธีกรรมอธิษฐานพืชผลใส่ไปเลย3ใบครับผม
สามารถร่ายการ์ดได้ครับถ้าเรามีเทพไฟฟ้าบนสนามนะ cast cost จ่าย1 gauge ครับจั่ว2ใบจากนั้นถ้าเทพไฟฟ้าบนสนามเราครับมี soul อยู่เราจั่วเพิ่ม1ใบครับเป็นจั่ว3นั่นเองพิธีกรรมอธิษฐานพืชผลครับใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผม
เวทมนต์ใบต่อไปคือคากุระต้อนรับเทพไฟฟ้าใส่ไปเลย
3ใบครับผมเราสามารถใช้ได้ครับถ้าเรามีเทพไฟฟ้าบนสนามเราเนาะ cast cost ครับจากพลังชีวิต1หน่วยชาร์จ3 gauge ครับจากนั้นเปิดดู gauge ทุกใบแล้วก็นำการ์ดไม่เกิน1ใบขึ้นมือคากุระต้อนรับเทพไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผม
เวทมนต์ใบต่อไปก็คือแสงสูงสุดแห่งวงแหวนสุริยันใส่ไปเลย3ใบครับผม
ใช้การได้ครับในระหว่างที่เราถูกโจมตีเท่านั้นนะเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีจากนั้นถ้าไอเทมครับที่เป็นเทพไฟฟ้าบนสนามเรามี soul อยู่ครับเราจะได้ชาร์จใน gauge ที่หนึ่งเลือดจากนั้นครับเลือกการ์ดไอที่ไอเลือกขอโทษครับจากนั้นครับเลือกการ์ดหนึ่งใบที่โจมตีอยู่ครับจะจบ turn นี้การ์ดที่เราจะไม่สามารถ stand ได้นั่นเองนะครับก็คือตัวที่ตีมาเนี่ยห้าม stand นะครับก็คือมี double มี triple แล้วก็ลุกไม่ได้นะครับผม
เวทมนต์ใบต่อไปก็คือโยมุสึบานะแห่งเสรีใส่ไป3ใบครับผม
ร่างกายได้ครับเมื่อพลังชีวิตเราถูกโจมตีเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากใน turn นี้ครับคู่แข่งทำการโจมตีมา3ครั้งหรือมากกว่าและเรามี soul อยู่ในไอเทมเทพไฟฟ้าของเรานะครับผมทำการจบ phase นั้นนะครับผมก็คือถ้าอยู่ใน attack ก็ตัดจบไปนะครับก็เข้า final แต่ว่าถ้าเป็น final ตัดจบก็จบ turn ไปเลยนะครับผม
เวทมนต์ใบต่อไปคือเทศกาลเทพไฟฟ้าครับผม
ใส่ไปเลย2ใบครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนี้นะครับอย่างแรกคือนำไอเทมเทพไฟฟ้าครับไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดครับแล้วก็อย่างที่2เคาน์เตอร์ stand เทพไฟฟ้าบนสนามเรา1ใบนั่นเองครับจริงๆใบเนี้ยจะใส่3ก็ได้นะแบบกันกรณีหาไอเทมไม่เจอหรือว่าถ้าใครบ้ากามอยากใส่4เอาไว้ต่อยโป้ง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 ก็ใส่ได้นะครับผมถือว่าเจ๋งเหมือนกันครับ
เวทมนต์ใบต่อไปคือเทพไฟฟ้าคืนถิ่น
ใส่ไปเลย2ใบครับ มีแค่เข้าใจ1 gauge นำ monster เข้าหรือว่าไอเทมเทพไฟฟ้าที่มีชื่อแตกต่างกัน ไม่เกินรวมกันไม่เกิน2ใบจะ drop soul เรากลับขึ้นมือ แล้วก็เทพไฟฟ้าคืนทีเนี่ยสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผมเวทมนต์ใบต่อไปคือ วิชาเซียนกายวารีหวนคืนใส่ไปเลย1ใบครับผมแค่ขอคำนำไอเทมทำลาย monster เข้าสนามเรา1ใบครับผมเพื่อเคาน์เตอร์ครับชาร์จฮิวแล้วก็จั่วนั่นเองครับวิชาเซียนกายวารีหวนคืนเนี่ยสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผม
เวทมนต์ใบต่อไปคือขบวนอสูรบุปผาสีชาติใส่ไปเลย1ใบครับผม
มีแค่ข้อคับจ่าย1 gauge ครับผมโมกองเรา2ใบจากนั้นจั่วการ์ด1ใบครับแล้วก็หากใน drop zone เรามีไอเทมมีการ์ดอยู่10ใบหรือว่ามากกว่าครับผมเราจั่วเพิ่ม1ใบเป็นจั่ว2นะครับเราสามารถได้ขบวนอสูรบุปผาสีชาติเนี่ยได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับโอ้โหช่วงนี้ผมเป็นอะไรพูดคำว่าไอเทมบ่อยมากเลยวะเนี่ย
ต่อไปจะเป็น generic กันแล้วนะครับซึ่งผมจะใส่รอยัลที ใส่ไปเลย3ใบครับผม
มีแค่ข้อจ่าย1 gauge เคาน์เตอร์ครับเลือกใช้ความสามารถ1อย่างจากข้างล่างครับผมครั้งต่อไปอย่างแรกคือครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายครับผมใน turn นี้ความเสียหายจะลดทอนลง2หน่วยครับอย่างที่2ถอด soul 1ใบจาก monster บนสนามเราครับแล้วก็อย่างสุดท้ายจน turn นี้ครับคู่แข่งไม่สามารถ call monster ได้มากกว่า3ใบนั่นเองครับผม
generic ใบต่อไปคือพอแห่งเทพสุริยันใส่ไปเลย2ใบครับผม
มีเคาน์เตอร์ครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างครับอย่างแรกจนจบ turn นี้พลังชีวิตเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถการคู่แข่งอย่างที่2ครับผมเลือกการ์ดสนามเรา1ใบจบ turn นี้การพนันครับจะไม่สามารถถูกทำลายนอกจากสนามนอกจากข้อกองแล้วก็ส่งการพนันครับจะไม่สามารถถูกถอดหรือว่านำกลับเข้ากองครับด้วยความสามารถของการคู่แข่งนั่นเองครับผมถือว่าเป็นการออกประกาศไอเทมเราตัวระเบิดนั่นเองครับ
generic ใบต่อไปคือบัดดี้บล็อกครับผมใส่ไป1ใบพอแล้วครับ
เพียงแค่ข้อครับจ่าย1 gauge เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างครับอย่างแรกคือครั้งต่อไปที่เราชีวิตเราจะได้รับความเสียหายความเสียหายนั้นจะลดทอนลง3หน่วยครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับเมื่อแข่งโจมตี4ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้จนจบ turn นี้ครับพลังชีวิตเราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีนั่นเองครับแต่ว่าถ้าปาไม้ตามมันยังโดนอยู่นะ
ต่อไปจะเป็นการ์ดใบสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งผมจะใส่ Recover Well รีบัดดี้ใส่ไป1ใบครับผม
หากความสามารถของการ์ดคู่แข่งครับที่ทำให้เราต้องทิ้งการ์ดบนมือครับหรือว่านำการ์ดใบนั้นกลับเข้ากองการ์ดเราสามารถแสดงการ์ดใบนี้จากมือครับแล้วก็จ่าย1เลือดเพื่อที่ถ้าเราทำครับการ์ดจากบนมือเราจะไม่ถูกทิ้งหรือว่านำกลับเข้ากองด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนั่นเองครับมีเคาน์เตอร์ครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจาก2อย่างนี้ครับอย่างแรกคือชาร์จ2 gauge ครับแล้วก็อย่างที่2ใน turn นี้ครั้งต่อไป1ครั้งครับที่พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายจากการโจมตีความเสียหายจะลดทอนลงศูนย์จะลดทอนเหลือศูนย์นั่นเองครับผม
แบบก็จบไปนะครับสำหรับการระเบิดเด็กกับนกอ่างในคลิปนี้นะครับซึ่งต่อไปเนี่ยจะเป็นการ test list กันแล้วเนาะก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยจ้าไปเลยตุ่ม
ต่อไปจะเป็นการ test list กันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ Raise the Flag คาตานะโวไม่ได้คือเทพไฟฟ้าแห่งแสงอามาเทระสึ
โอเคเราเป็นฝั่งเริ่มก่อนแล้วกันเนาะโจ6กัน1 2 3 4 5 6โอ้โห จริงๆมือนี่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ถ้าเริ่มก่อนก็โอเคนะแต่ว่าโอ้โห ทำไงดีวะเนี่ยช้า2 gauge ครับ ผู้แข่งเราเริ่มก่อนใช่ไหมหรือว่าเราเริ่มหลังโอเคเราเริ่มก่อนเนาะโอเคเข้า turn draw ครับผม ชาร์จครับคิดก่อน ชาร์จจริงๆเราชาร์จไปจริงๆก็ได้นะเนี่ยมันลดทอน damage ใช่ไหมแต่ว่าก็ใช้ search item เพลแข่งได้เหมือนกันก็ดีเหมือนกัน อู้เนี่ยฮะใช้เป็นตัวของอามาเทสึไปนี้ไปก็ได้ฮะแล้วก็ and draw ครับผมโอเค ขอทำการลงโกเรียวครับเข้าสนามเปิด 3 1 2 3หยิบ1ใบขึ้นมือครับผมที่เหลือทิ้งฮะหยิบเป็นเวทมนต์ฮะเทศกาลเทพไฟฟ้าขึ้นมือครับผมแล้วก็ที่เหลือทิ้งเนาะและใช้เลยครับเทศกาลเทพไฟฟ้าครับเพื่อทำการ search item จากกองเราขึ้นมือ เราเป็นกระดิ่งครับคังุระการบูชารีบัดดี้ขึ้นมือฮะแล้วก็แปะครับคางูระและกด counter item ฮะแปะเป็นตัวอามาเทสึครับผมกดอามาเทสึครับฮิว2เลือดโจ1ใบ มือไม่ดีเลยดิ <laughs> ไหนดูที่นี่บอกว่าจ่าย1 gauge ปุ๊บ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 โอเค ใช้ครับผมเทพไฟฟ้าคือถีนะจ่าย gauge เพื่อหยิบเทพไฟฟ้าชื่อต่างไม่เกิน2ใบจาก drop เราขึ้นมือครับผมหยิบ2ใบนี้ขึ้นมือครับฟึบฟึบ ดูมือต่อ ผมอยากรู้มือเราทำได้ได้อีก นี้จ่าย3 gauge เพื่อลงจ่ายเลือดจู1ใบปุ๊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 บโอเคงั้นผมขอใช้ครับผม Recover Well ครับชาร์จ2 gauge ปาบปาบ แล้วก็จ่าย3 gauge ครับลงไปเลยครับตัวของอมาเทสึร่าง หัวใจเปี่ยมรักครับผม แล้วใช้ skill ครับ counter attack ครับผมจ่าย1เลือดครับตอนนี้ขอเป็น turn เราเนาะเราเริ่มก่อนเราเลือกจั่ว1ใบแล้วก็ turn นี้ครับ power บวกพัน triple attack นั่นเองครับโอเคสำหรับมือก็ turn ที่ทำได้แค่นี้โอเค ก็ตีไปครับผม3 critical ครับผมแล้วจบ turn ไปฮะ อันนี้ขอเปลี่ยนอย่างนี้แล้วกันเนาะฟึบ อย่างนี้ดีกว่า จบ turn ครับผมยกตัว item นี้ขึ้นมือฟึบแล้วเข้า turn คู่แข่งครับ draw charge draw อะไรเริ่ม main phase ครับเราเคาน์เตอร์ครับแปะเป็นตัวของอเมริสือล่างดอกฟูจิครับผม มือเรายังไม่เกินเนาะเราก็ไม่ต้องทิ้งเนาะแต่ตาที่แล้วละทีนี้คู่แข่งทำอะไรก็แล้วแต่ครับอันนี้เราเป็นฝ่ายกันเนาะเราก็กดเคาน์เตอร์ครับตัวของอามาเทสึร่างเปี่ยมรักครับจ่าย1เลือดจั่ว1ใบครับเลือก text defense เข้าบวก6,000แล้วก็รับ counter attack นั่นเองครับ แล้วก็ถ้าคู่แข่งทำอะไรกับอามาเทสึแล้วก็เรามีพอเทปสุริยานะครับผมกันได้นะ ชึบหรือไม่จริง turn นี้เราก็ไม่ต้องลงตัวนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้มาลงแบบได้มือเพิ่มจริงๆเราควรจะมี gauge มาใช้แบบเผื่อใช้ตัดเวทอะไรด้วย แต่ว่ามือเราย่ำแย่มาครับจากที่ท่านผู้ชมเห็นผมจั่วนะ โอ้ย ฮะคือ attack phase ครับผมของคู่แข่งครับ skill ของอามาเทสึทำงานครับผมเคาน์เตอร์ครับผมขอได้ได้จั่ว2ใบครับแล้วก็เลือกหนึ่งอย่างจากด้านล่าง1 2ครับไหนดูซิมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือชาร์จ1 gauge ครับแล้วก็เทพฟ้าทุกใบ power บวก8,000ครับแล้วก็เห็นที่2ครับ heal 2เลือดแล้วก็ทุกใบ defense บวก8,000โอเคเลือดเทส2ครับผม heal 2เลือดครับแล้วก็เทพไฟฟ้าทุกใบ defense เพิ่มขึ้น8,000นั่นเองครับวันนี้การนี้ได้รับโอเคการนี้ได้รับโอเคผมขอไปโอเคตัวนี้จะบวก defense 6,000จะเป็น14,000ส่วนนี้จะบวกให้เทพฟ้าทุกใบอีก 8,000 เท่ากับว่าซ้ายเรายืน 22,000 ส่วนตัวของอามาเทสึฟูจิเราจะยืน defense อยู่ที่ 16,000นะครับตีมาครับ ใช้ อาคางูระครับผมนี่ความเสียหายลดทอนเป็น0ครับแบบก็ต้องดูได้ว่าอีกฝ่ายแบบตีแรงแค่ไหนถ้าแบบมันถึงขั้นที่แบบรับได้ก็รับไปครับ แต่ว่าถ้าแรงจริงก็สามารถใช้นี่เพื่อให้ครั้งต่อไปเนี่ยเขาจ่ายเป็น0ได้นะครับผมแบบกรณีจะเจอกาก้าตีโบ๊กเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็สามารถกันที่ลงหน้าได้นั่นเองครับรู้ว่ามันจะห้ามลดทอนนะแต่ใช้ไปเลยฮะ2ใบจบ turn คู่แข่งครับยกขึ้นมือเหมือนเดิมครับผมเข้า turn เรา5 draw charge and draw ครับ deck นี้เป็น deck ชิวๆเนาะแบบมันก็ไม่ชิวขนาดหรอกแต่ว่าเป็น deck เล่นเรื่อยๆครับอามาเทสึไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้ครับขอ call ครับ
เป็นตัวของโอโทระครับเข้าสนามชาร์จครับ and draw ปืบโอเค มืออย่างนี้มือเป็นอย่างนี้ใช้ครับคากุระครับต้อนรับเทพไฟฟ้าชาร์จ3 gauge เปิด gauge ทั้งหมดครับผมแล้วก็เลื่อน1ใบขึ้นมือครับที่เหลือก็วางเรียงไว้ที่เดิมนั่นแหละโอ้โห สภาพครับ สภาพเลยแต่หยิบเป็น ตัวไหนดีหยิบเป็นวงแหวนสุริยันครับผมขึ้นมือครับส่วนที่เหลือก็เรียงฮะเรียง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 แมบ ขึ้นมือ ปึ๊บ กดไหนต่อดี มือไม่ดีเลย เคาน์เตอร์ครับผมแปะครับเป็นตัวของ อามาเทสึตัวนี้เหมือนเดิมระบำดอกฟูจิครับแล้วก็เล่นเหมือนเดิมครับเกิด attack phase ครับผมขึ้น skill ของตัวนี้ก่อนครับจ่ายหนึ่งเลือดครับจั่วหนึ่งใบครับแล้วก็ได้รับ triple attack power ตัวนี้บวก 6,000 โอเคส่วน skill ของระบบฟูจิครับตัวนี้เหมือนกันจั่ว2ใบครับขอเลือกทุกใบนะครับ power บวก 8,000 จนจบ turn นั่นเองมาอันนี้มือแล้วก็ค่อนข้างจะพร้อมเล่นในระดับหนึ่งถ้าไม่ติดว่าพวกนี้มันคอยขึ้นมือตั้งแต่แรกนะ แหวตี triple ครับ1 2 3ครับ1 2 3นี่ตัวนี้2รอบแล้วก็ตัวนี้ตี1รอบปุ้งจบ turn ครับผมเด้งขึ้นมือมือเรามีกี่ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มือเกินทิ้งครับผมทิ้งเหลือ8ใบ10ไหนอีก9แล้วก็ อีกใบหนึ่งอะไรก็ได้ โอ้โหคิดยาก คิดยากเลยท่านผู้ชมดูสิ4 5 6 7 8 9ออก1ใบออก1ใบใบกันก็ดี งั้นเอานี่มี2 way อะถ้าเราอยากจะยกเลิกแล้วก็ชาร์จ gauge ตอนนั้น stand ก็หยิบนี่ได้ส่วนนี้ก็เอาไว้การตัด phase ก็ดีซึ่ง โอ้โหคิดยากคิดยากคิดยากทิ้งเป็นนี่ก็ได้ฮะทิ้งเป็นมิสึฮาโนเมะครับมิสึฮาโนเมะทิ้งไปปุ๊บทีนี้มือเราก็จะมี8ใบครับเข้าเทอร์แข่งครับ draw charge draw ทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมเคาน์เตอร์แปะละเป็นระดับดอกฟูจิครับผมนี่แล้วเราก็เล่นต่อครับผมยาวๆเลยจังหวะนี้ผู้แข่งครับใช้เวทครับต่างนี้ตัดเวทแล้วครับผมไม่ยอมแล้วฮะตัดเวทแล้วจ่าย2 gauge แล้วก็ห้ามไล่เวทนั้นซ้ำนั่นเองครับผม ขอครบ3ใบครับจับรอโยทีครับผมคอได้ไม่เกิน3ใบก็คอครบก็คือจบนะครับผมตีอีกไงตอนตัดเวทนะจ่าย2 gauge ตัดเวทครับแล้วก็ห้ามไล่เวทชื่อซ้ำกับการ์ดที่ไล่ไปนั่นเองครับโอเคส่วนที่เราใส่ตัดเวทมาค่อนข้างจะเบื่อนะครับเบื่อเบื่อเยอะเลยครับคือเบื่อเลยล่ะอ่ะทีนี้ครับ attack phase ครับกด skill ของเปี่ยมรักครับผมจั่ว1ใบครับ defense ของตัวเองมันบวก 6,000 เนาะแล้วก็ skill ของดอกฟูจิเขาจั่ว2ใบครับเลือกเป็น heal 2เลือดครับแล้วก็ defense ทุกตัว 8,000 ตีมาครับดอกแรกครับใช้วงแหวนสุริยันครับผมชาร์จ1 gauge heal 1เลือดครับแล้วก็เลือกการ์ด1ใบสามคู่แข่งครับการ์ดใบนั้น จอการ์ดที่กำลังตีอยู่ใช่ไหมเลือกการ์ดที่กำลังตีอยู่การ์ดใบนั้นห้ามจมจะไม่สามารถ stand ได้นั่นเองครับแล้วก็ตีมาอีก ใช้อีกครับผมยกเลิกครับผม charge heal แล้วก็เหมือนเดิมครับตัวที่ตีอยู่ แล้วก็ห้ามตีห้าม stand นั่นเองครับผมแล้วก็สุดท้าย wave 3โป๊ะยกเลิกตัด phase นั่นเองครับการยิงใบกันเราควรจะคิดให้ดีเนาะว่าควรใช้จังหวะไหนไม่ใช่ปาพร่ำเพรื่อเนาะบางครั้งเลือดเราก็เยอะเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เนาะโอเคเข้าเถอะครับ draw ครับเฮ้ยมาแล้วโอ้ยเย่เอาขึ้นมือด้วยนี่ฟึบไหนดูซิ
งำงำ ชาร์จเป็นตัวไหนดีถ้าเราอยากจะเล่น combo อะไรนะ combo turn แล้วก็ชาร์จตัวแมวไปก็ได้แล้วก็จั่วครับขึ้นเคาน์เตอร์ครับแปะเป็นฟืบอิซานามินั่นเองครับแล้วก็ขึ้นอิซานามิครับผมทำการ call เทพไฟฟ้าไซส์3จะ drop ไม่จ่าย cost นะครับผมขอทำการ call เป็นตืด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 ตุ่ม call เป็นอามาเทราสึครับกด skill ของเปลี่ยนละก่อนนะจั่วหนึ่งใบปึ๊บ power ทุกใบครับบวก6,000แล้วก็อีกตัวนึงครับ skill ของอามาเทราสึล่างนี้จั่วหนึ่ง heal 2เลือดปุ้งโอเคตอนนี้ตัวนี้บอกว่าถ้าเราอยากทิ้งเราต้องมีชื่อต่าง5ใบแต่ว่าเรากด counter text ไว้ใจค่าได้เลย turn ละครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เท่ากับว่าเราก็วน turn ไม่ได้นะนี่ผมบอกเผื่อไว้ก่อนว่าผมเพิ่งมาอ่านเมื่อกี้นั่นแหละ <laughs> 3 4ใบเองตอนนี้ยังมีแค่4ชื่อเนาะโอเคทำการจ่าย1 gauge ครับไล่พิธีกรรมครับอธิษฐานเพื่อผลนะจ่าย1 gauge จั่ว1จั่ว2จั่ว3นะครับผมโอ้โหเอาตัวนั้นมันควรจะมีล้อนั่นแหละเล่นไปเล่นมามือเริ่มจะมันเริ่มจะแบบไม่มีอะไรให้ใช้แล้วมันเริ่มจะล้นแล้วนะฮะอันนี้เรามี4เนาะเดี๋ยวเราต้องการ5ใบใช่ครับเทพไฟฟ้าคือทีมจ่าย gauge หยิบครับเทพไฟฟ้าชื่อต่างฮะจะ drop 2ใบขึ้นมือฮะ1แล้วก็2โอเคมันนี้ก็ได้มั้งดีไหมไม่ต้องก็ได้เอาเป็นตัว นี่ หยิบขึ้นมาอีกรอบว่าอิซานามิหยิบขึ้นมาเผื่อไว้ก่อนนะฟรึบเผื่อสุดท้ายเราก็อาจจะต้องทิ้งมันอยู่ดีเนาะ ดูมือต่อเร้นอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมเฮ้ไอ้ทเฟเขาก็ตีตาม step เขาตี1 2 3ครับตี1 2ครับแล้วก็ตี1 2เข้า turn คู่แข่งครับเดี๋ยวก่อนเข้า turn คู่แข่งยกขึ้นก่อนมือเราจะมี4 8 11โอเคทิ้งมืออีกแล้วครับ4 8 11 11จะเหลือ 10 9แล้วก็8ทิ้ง3ใบนี้ครับเพราะว่าเราแทบไม่ต้องจั่วแล้วเพราะเราไม่มีวนกองเนาะ ถ้า <laughs> เรามีวนกองแบบนี้ผมใช้ไปนานแล้วเดี๋ยวนับมือใหม่เผื่อมันเกิน4 8โอเคเข้า turn คู่แข่งครับ draw คู่แข่งก็ draw charge draw อะไรไปเริ่ม main phase เขาแปะเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่ารอบนี้เราจะไม่แปะเป็นอิซานามิแปะเป็นตัวของอามาสึและบอมดอกฟูจิครับเพราะว่าอิซานามินี่มันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เอ้ยหรือใช้ก็ได้ใช้ดีกว่าใช้เลย ใช้ไหมโอเคใช้ครับปุ้งเป็นอิซานามิครับผมแล้วก็ ผู้แข่งก็รำอะไรต่อไปเราก็ทำอะไรไม่ได้นะมือเราได้มีการใช้โอเคทีนี้เริ่ม attack ครับขึ้น skill ของอิซานามิครับทำการ counter call ฮะตัวของนี่อามาเรสีล่างนี่นะลงมาช่องกลาง แล้วก็จั่วหนึ่งใบครับด้วย skill ของตัวอามาเรสีล่างนี่จั่วหนึ่งจั่วสอง heal หนึ่งครับด้วย skill อามาเรสีตัวกลางครับจั่วสอง heal หนึ่งด้วย skill ของตัวขวานั่นเองนะจ๊ะเท่ากับว่าตอนนี้เลือดแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วเนาะ ตีมามีรอยไหมตัวนี้ก็อาจจะตายครับอาจจะนะอาจจะตายแล้วก็ตีอีกครับใช้นี่ฮะยกเลิกครับ charge heal ครับผมแล้วก็ตัวที่ตีห้าม stand ครับแล้วตีไปอีกรอบครับทำการตัด phase นั่นเองครับจบ turn นะยกขึ้นเข้า turn draw อาจจะไม่ต้องชาร์จแล้วเพราะว่ากองผมจะไม่ไหวแล้วครับต้องทำการเริ่ม main phase ครับแปะครับเป็นตัวของอิซานามิเหมือนเดิมครับแล้วก็ใช้ skill ของอิซานามิเลยครับไว้ใจข้าได้เลยครับทิ้งชื่อต่างครับผม1 2 3 4อีกตัวหนึ่ง 5 ตัว เพื่อทำให้จนจบมาเมื่อจบ turn นี้เราจะได้รับ turn เพิ่มนั่นเองครับผม extra turn นะทิ้งปรุง มาขึ้นเทคจั่วไว้เราจะไม่จั่วแล้วเราพอแล้วนะฮะ ตีครับ แล้วก็ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้กดแล้วจั่วหนึ่งใบครับเพื่อให้ตัวเองได้ triple เนาะตีตีตีแล้วก็ตีตีโอเค จบ turn นะยกขึ้น เข้า turn เราอีกรอบครับผม draw ไม่ช้าแล้วนะเราไม่ช้าแล้วเราพอละแปะครับผมอิซานามิครับเหมือนเดิมครับ แล้วก็ battle ครับผม ตี สองขีตีตีตี แล้วก็กดนี่จั่วหนึ่งได้รับ triple attack ตีตีตีและยังไม่หมดครับกดอิซานามิทำการ call drop ครับไว้ใจค่าได้เลยเคาน์เตอร์ call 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 ตัวไหน มันอยู่ไหน ตึ๊บไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่นี่นี่ไหนดี ไหนเลย มันอยู่ไหน ถ้าไม่มีก็ call ตัวนี้แล้วกันนะน่าจะง่ายสุดแล้วเป็นตัวของ นี่อิซานามิครับ วางทับกลางตัวเองเลยมาตีสามรอบครับหนึ่งสองสาม จบครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วกองเลยหนึ่งใบ อันนี้ไม่ต้องสงสัยฮะอันนี้เป็น item remedy นะผมได้ทำการอธิบายไปแล้วเนาะเพราะว่าผมขาดไปใบหนึ่งได้นี่คืออะไรเอ่ย โอ้โห นี่ไงตัวที่ผมจะหามาตีไอ้ตัวนี้นี่แหละครับไอ้ตัวซูซานโอเป็นตัวตีถือว่าชั้นยอดเลยแต่ว่าผมไม่เจอนะครับผมมันอยู่ใต้กองแบบใต้กองจริงๆเลยก็เลยหาไม่เจอเนาะสำหรับ list นี้ ผมบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่เหมือนกับ deck อาม่าที่ท่านผู้ชมดูมาหรือมันก็เหมือนแหละฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ list ที่เอาไว้ฟาร์มลอสแต่อย่างใดนะแต่เอามาเล่นแบบเล่นชิวๆเล่นเฉยๆเล่นแบบว่ายังไงอะเล่นมาแก้ขัดกันได้นะครับผมแบบเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีของทำ full ขนาดนั้นเนาะแถมผมก็ไม่ใช่ช่องที่เน้นทำ Lost World ซะด้วยก็เลยก็เพราะตัวเองไม่มีลอสนี่แหละก็เลยไม่ทำเลยถ้าผมมีลอสเมื่อไหร่แล้วก็นะผมบอกแล้วว่าจะเห็นแบบระเบิดได้กับนกอ่างรูป Legend World บวก Lost World อะไรอย่างเงี้ยถ้าผู้ชมจะเห็นบ่อยขึ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่ผมไม่มี Lost World ก็ทนเห็นสภาพ deck ที่คนเล่นน้ำอาจจะเฮ้ยทำไมไม่ใส่นี่ไหม <laughs> อะไรอย่างนี้ได้นะฮะซึ่งตามกฎใหม่นะครับกฎ Extra Turn ทำให้เราไม่สามารถวน turn แรกได้เนาะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นไม่ได้รีบใส่การ์ดฟาร์มมาเพื่อโจจะเรียกวน turn อะไรแต่อย่างใดแต่วันนี้ไปเล่นชิวๆมากับอาม่าปกตินั่นแหละครับแต่แค่ไม่มีลอสเฉยๆซึ่งถ้าถามว่าอยากไม่ได้แบบลอสพี่ทำไงดี ก็มี2 way เขาก็คือใส่ลอสเข้าไปใน list ที่ผมทำอยู่นี่เลย หรือไม่ก็เปลี่ยนไปเล่นกับการ์ดที่วิชานินจาเอาไว้ทิ้งมือจั่วเพื่อจะเล่นหาลอสแล้วก็การ์ดฟาร์มมาเยอะเพื่อรอขึ้นรถแล้วก็ฟาร์มต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลายวิธีให้ท่านผู้ชมจัดนั่นเองครับถ้าผมมีของผมจะมาจัดให้ท่านผู้ชมดูอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้ะไปดู deck list ท้ายคลิปด้วยเลยครับบ๊ายบาย
อ่ะก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างในคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้กับช่องนกอ่างไฟเตอร์ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้มีเรื่องไหนก็สามารถพิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์แบบจริงๆจังๆเลยนะครับตอบหมดจะพิมพ์มาสัก100คอมเมนต์ผมก็ตอบนะครับผมแต่อาจจะมีช้าบ้างเร็วบ้างนี่ก็อยู่ที่ความขี้หลงขี้ลืมของผมด้วยนะครับว่าเข้าจะว่าตอบแล้วบ้างแต่จริงๆแล้วเอาเฮ้ยกูยังไม่ได้ตอบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย สำหรับใครที่ขอได้มาผมก็ขอเวลาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆหาแล้วก็หามาทำให้นะครับเพราะตอนนี้ถังแตกแล้วครับยังหางบไม่ได้แค่หาเด็กมาผมถังแตกแล้ว
เดี๋ยวว่าผมจะหา deck ใหม่มาให้ท่านผู้ชมดูอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็จะมีการลงคลิปช้าอะไรบ้างเพราะว่าผมค่าจะติดเรียนที่มหาลัยแล้วก็ช่วงนี้งานแข่งก็บัดดี้ไฟก็เริ่มเข้าสู่ช่วงที่แบบจริงจังแล้วเนาะใกล้จะถึงงานแข่งที่เราจะขาดที่ซีพีจะมาสู้กันแล้วมาตบกันแล้วนะครับผมอ่ะผมก็อยู่ในช่วงซ้อมอยู่ด้วยก็ไว้เจอกันได้ในคลิปต่อไปของช่องนกอ่างไฟเตอร์นะครับผมไปแล้วจ้า